นมัสการครับปู่
นมัสการค่ะ
อ้าว อยู่ดีมีแฮง เจริญสุขเจริญรวยร่ำรวย
อยู่แล้วอยู่ไกลปานใดก็ได้มาหาล่ะปู่เอ้ยอยู่ไกลปานใดก็ได้
ที่ มาบ่ไกลปานใดดอกส่ำนี้ พอไปพอมาอยู่ดอก
มาจากวิบูลย์รักมานี่จักกิโล
โอ้สิบอก เกือบ50กว่าโล
ต้อง 60 70
60ฮะ 6 60 70เนาะ
ต้อง60 70
เออแม่นแม่นแม่น
งวดที่แล้วเป็นใดก็ปู่โทษเด้อบาดนี้ถามเขาเรื่องความฝันงวดที่แล้วจังไดคือได้14คักแน่แท้
โอ้ยฝันว่า
ได้ยินจากสมหวังนี่ปู่
ผู้หญิงย่างไปยังว่าย่างไปใจนี่ผู้หญิงมันเอาเด็กน้อยน้อยส่ำบักหลาเฮาน้อยกว่านี้ซ้ำพุ่นล่ะ
ครับ
โยนไว้มาจั่งซี้แหมเฮาเลยไปรับเอาเด้ บัดนี้ เพิ่นอยู่ไปเพิ่นมีผู้หญิงมาค้อนคูน้ำเฮ็ดจั่งซี้แหมค้อนคูน้ำคือฉันเป็นบ่หลวงตาว่าซั่นโอ้ยค้อนบ่เป็นโอ้ย
โอ้
เออ บัดมื้อคืนรุ่นมามัน คืนรุ่นมานั่น ฝันว่า ผู้หญิง นั่น มาก็เอ้า เอาเด็กน้อยมาให้ผู้หนึ่ง เด็กน้อยมาให้เอ้า เด็กน้อยก็เด็กน้อยอีกละ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงบาดนี้ ตอนเขาเอาโยนมาให้มันเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
เอ้าเด็กน้อยผู้หญิงนี่ เอามาจั่งใดล่ะ มาแล้วมาให้กองก้นใส่เฮาอยู่บาดนี้ เอ้า มันเด็กน้อยไหนมากองก้นใส่สูคือบ่นุ่งผ้าให้มันแหน่ว่าซั่น ให้เด้บาดนี้น้อยก็ได้น้อยผู้หญิง
ครับ
ก็เลยหูเมียขึ้นเอ้า ว่าซั่น มันสิบ่แม่น94บ่ว่าซั่น งวดนั้น
ครับ
งวดมื้อหนึ่งหั้น
ว่ามื้อหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่สมหวังว่าน่ะ
เข้าแต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า
ครับ
มันหั้งเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะมัน คันเว้าสู่กันฟังก็ตัวนั้นตัวนี้เราก็บ่อยากให้หลายตัว
ครับผม
มันก็เลยมาสองตัวนี้เขาก็ตัดถิ้มซะสมหวังว่าจั่งซี้
ครับผม
<laughs> ตัดถิ้ม แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็เว้าสู่มันฟังอยู่ดอกว่าหลายตัวเราเขียนไว้ประมาณจัก5
ครับ
6 7ตัวพวกเราบ่เคยให้เลข หลายจักเที่ย
ครับผม
สมัยก่อนเคยให้แต่ตัวเดียว
ครับ
อืม
ตัวเดียวให้เลขสองตัวอย่างหลาย
โอ้
มันมีซุมื้อเนี่ยมันภูมิบ่ดีมันภูมิบ่ค่อยเก่งมันก็เลยเป็นหลายตัวแหน่
ครับ
นี่ก็มันคันต่องวดเพิ่นเอาแล้วดอก
ครับผม
เพราะว่าเราเอาตัวนั้นแสดงว่าบ่มีผู้ถือคือเลขนำเรางวดนั้น พอต่องวดมาปั๊บเพิ่นมาแล้วดอก
ครับ อืม
เพิ่นมาคืออันนี้ล่ะ
ครับ
มันคือมาเข็มมาแทงแขนนี่ล่ะเข้าใต้ผิวหนังนี่บ่มันแทงมันจำริบเด้แทงขวางครึ่งหนึ่งอยู่จั่งซี้
ครับ
ขวางครึ่งหนึ่งอยู่จั่งซี้ เฮาก็เลยตี15มือ
ครับ
ก็หามือก็มือพระเก่าก็เป็น7คือเก่าเป็น17คือเก่าล่ะ
ครับ เอาคือว่า50ก็ถูกบ่ปู่
ก็สองหางถูกนั่นล่ะ
550 05บ่ 05ครับผม
405งวดก็ถูก
เป็นจั่งใดก็ฝันน่ะโทษเด้อปู่เด้ออย่า
ห้วยนี่แหล้วบ่ได้ฝันแล้วงวดนั้น
ฮะ
มาล้างตีนนี่มาล้างตีนนี่ เลข0มึงกึ่งอยู่นี่นี่อยู่นี่
ขึ้นหลังตีนเลยบ่ปู่
ได้ไปฮ้องไปบอกสมหวังสมหวังผู้ใดมาเขียนนี่กูล้างตีนนี่มันก็บ่ออกเลข0อยู่นี่ว่าซั่นอีหยังลูกตาอยู่ล้างตีนนี่แหมมึงซื้อแล้วเด้อ05ตีนก็ตีนพระแล้วพระก็มัน7เด้อว่าซั่นดอก
ครับ ครับ
โอ้ยหม้องใดเขาก็บ่ขายดอกพุ่นมันอยู่สังคมพุ่นบัดออกมามาออกเท่าไหร่
อืม
07แหมอิหยังก็
ครับ
0405
เออ405 405
ครับ ขึ้นอยู่หลังตีนเลยเนาะ
ครับ
มาอยู่นี่ก็ไคอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่แรงคือจั่งอยู่เทิงภูอยู่เทิงภูมันมาแรง
ครับ
ภูมิมาหาเราแต่ละเที่ยนี่มันมาแรงเราสะเดิดลงสะเดิดลงโลด
อืม
สะเดิดจนว่า ไปเอาเงินโลดคันซื้อจนว่าได้ซี้บอกเขาว่าจั่งซั้น
อื ม
อืม
มอง
คันบอกเขาว่าจั่งซั้นหลวงตาคือจั่งเว้าคุยแท้หลวงตาคือบ่เคยคุย
ครับ
รู้จักแล้วล่ะสู คันคุยยามใดออกโลดเลข
อื
มันเป็นอิหยัง
ม
ไปอยู่หนองบัวลำภูแต่กี้ก็โอ้ยหนองบัวลำภูพวกทำงานอยู่อั่นเขื่อนห้วยยางที่เขาเอาน้ำลงไปใส่หนองบัวลำภูนั่นน่ะ
คัน
ครับ
เขามาเอาเลขนำ บอกว่าเลขมื้อนี้คันสูไปซื้อมื้อนี้ สูอย่าฟ้าวเมียบ้านเด้อว่าซั่นบอกซุมข้าราชการเขาน่ะ
ครับ
นั่งท่าเอาเงินซะก่อน เขาเพิ่นว่าเราคุย
อืม
บัดเลขออกมาถูก3มื้อ4มื้อจั่งมาให้เราเห็นหน้าอยากอายเรา
ครับ อืม
มันออกคักโพดเที่ยละตัวเดะบอกเลขเขาเที่ยละตัวเดะบ่ได้บอกหลาย
ครับ
ครับ
ตัวเดียวแตกเลยบ่ปู่
เที่ยละตัวเลยบ่ได้บอกสองคู่สามคู่สองหางสามหางบ่เคยมี
ครับคันหม้องใดภูมิแรงๆสิเป็นจั่งซั้นแม่นบ่ปู่
เป็นจั่งซั้นเลยเป็นจั่งซั้นเลย
แต่ว่าอยู่นี่ก็ถึงสิบ่แรงคักก็พอได้อยู่
อยู่นี่บ่แรง อยู่นี่บ่แรงแต่พอได้
ครับ
แต่ว่าพอได้แต่ว่า
อืม
เราสิ มักหลายรึมักน้อย
ครับ
คันย้อนเอาลางเที่ยมันก็บ่ถูกแต่ว่าคันเราเอาสิ่งหลายๆบ่พอปิกอัปดอกมันหั้งสิถูกอยู่ดอก
เอาซะว่าพ้นมอเตอร์ไซค์หมดนี่เนาะปู่เนาะ
อา
<chuckles> บ่ต้องเอาปิกอัปใส่
21กับ11กับ24นี่อันนี้สงสัยล่างกันไว้ล่าง
ครับ
เป็นตัวกันล่างซื่อดอก แต่ว่าพวก15กับ17นี่อาจสิเป็น17หรือ15เทิงบนเทิงล่างก็ได้คือกันเพราะมันมาคักมัน
อืม
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อบัดนี้เด้อ
มาจั่งซี้ล่ะ
อัน รบกวนปู่จักบาทแหน่เว้าความฝันให้ผมอีกจักบาทแหน่
ความฝันนี่ก็
อา
ฝันว่าได้
อันนี้ในรอบวังหนึ่งนี่นอกรอบนะ
นี่เข็ม ได้เข็มมาแทงเข้าใต้ผิวหนังนี่แหละ
ครับ
มันคาเกเรอยู่ในนี่แหละ แต่ว่าบ่เจ็บบ่ปวดดอกแค่ว่าจักมันเหตุใดจั่งเอาเข็มมาแทงเจ้าของ
มือขวาหยิบเข็มมาแทงแขนซ้าย
มาแทง แล้วเมื่อเอามือขวามาแทงมือขวาแทงมาจั่งใด <laughs> มือซ้ายก็อยู่ มันก็แปลกคันแปลกมันเป็นเลขโลดฝันเป็นแปลกๆนั่น
ครับ ครับ
มือกับมือพระ
แล้วก็เอามือขวาหยิบเข็ม
เออ
แล้วก็มาแทงเข้าแขนขวา
คือเก่าล่ะนั่นมาเก่าล่ะ
ที่ แรกอีหลีน่ะเอามือขวาหยิบเข็มมาแทงแขน
ครับ
เออจัก
แขนซ้าย
ซ้าย
เออจักได้
มาแทงแขนซ้าย
เสียบคาไว้แล้ว
ถีบคาไว้แล้ว
เออ
บาดนี้เอามือขวานี่มาหยิบเข็มคือเก่า
เออ
ครับ
มาแทงใส่แขนขวาบาดนี้
เออแท่งคือเก่าหม้องเก่านี่
เออจักแทงถูกได้จั่งใด
นี่แท่งไปจั่งซี้คือเก่านี่
แทงตำแหน่งที่
ตำแหน่งเดียว
ข้อมือ
นี่ตำแหน่งเดียวนี่แท่ง
ตรงข้อมือหั้นนะ
แท่งตำแหน่งเดียว
มองเอ็นเนี่ย
เออแทงเข้าไปลอด
เออ
แทงใต้มองเอ็นเนี่ย
ผิวหนังไปนี่เออเข้าไปอยู่ในผิวหนังเนี่ย
ครับให้ว่าข้อมือเลยนะแทงตรงข้อมือนี่
เข้าไปในผิวหนังเนี่ย เข้าไปเสียบเกเดอยู่บ่ออกเด้คาอยู่หั่นล่ะ
ครับแทงข้อมือด้านหน้า
ครับผม
ครับ ข้อมือด้านหน้านี่
เออเพราะฉะนั้นนี่ มันมีประสบการณ์จังซี่มันสิออกตัวนี้ล่ะ
ครับ
เอาสองหางรถไป17 15รถเน้นรถแต่ว่าซุมนั้นเราประกอบซื่อดอก
ครับผม
เน้น 1715 เป็นตัวเน้น
เออ 17 15เท่านั้นล่ะคันตัวกันก็คือ11กับ21กับ 24ไอ้ล่างนะตัวนั้นสงสัย
ครับ โอ
2427 เป็นตัว้กัน
ไปล่าง เท่านั้นบ่พอเครื่องปีกลับดอกแต่ว่า
ครับ
ก็บ่แห้งอยู่นี่บ่แห้งแต่ว่าถือว่าไคอยู่ ครับ แต่บ่แห้ง
ก็ได้โชคได้ชัยเรื่อยๆอยู่นะปู่เนาะ
แต่ว่าบ่แห้ง
อืม
อันนี้คือตีตัวนี้ซื่อได้นี่เด้อ มันก็หลายมื้อมื้อนี้ที่เก่าเนาะ มันก็ยังอีกหลายมื้อถ้า เฮ้ยมันมาออกอยู่ช่วงต่องวดกับช่วงกลางๆนี่ล่ะ
ครับผม เอาแล้ว
บาง
ตั้งแต่ตองวดมานี่ปู่หกนิมิตนี่บ่ปู่
เอานิมิตแต่ต่องวดมันน่ะเดี๋ยวหันมาหันบ่ทันนิมิตดอกมา
โอ้
ครับ
นิมิตมามื้อคืนนี่คือได้บุอัน24เนี่ย
ครับ
อัน11เนี่ยกับ2กับ21เนี่ย เนี่ยตัวนี้สงสัยตัวนี้ซื่อดอกล่างกันไว้ซื่อ
ครับ
มันบ่ มาหลากจากใจเท่าใดดอก
ครับผม
คันอยู่หม้องจังนึงมาหลากจากใจแต่ว่าถูกซุงวดซุงวดแต่มาหลากจากใจ
ครับ
คันนับหันนับนี้แล้วนี่เป็น5 6 7 8ตัวแต่ก็ถูกทุกงวด
ครับ คันสิเอาหลายนี่สิ
บ่ ถูกทุกงวดเลย
โอ
คันสิเอาหลาย้เดะนี่แต่ว่าเราบ่อยากให้หลายเพราะว่ามันบ่หนัก
ครับ
ผู้สิถูกมันบ่หนัก
เอ้า ผู้เขาเจ้าให้บ่หลาย บางเทื่อมาเทื่อละ15หางก็มีเด้อปู่ เขาเจ้ายังว่าเลขเขาเจ้าบ่หลายอยู่
โอ้ บ่เคยเฮ็ดจั่งซั้นบ่เคยเฮ็ด คันเฮ็ดจั่งซั้นสิมาเฮ็ดเฮ็ดหยังผู้ไปซื้อสิมีเงินไสไปซื้อ
มาเลขหว่าง7-8หางนี่หลายบ่ คิดว่า
เจ็ดหางนี่ทั้งไปทั้งกลับมันก็เจ็ดเป็น 14นั่นแหล้ว
นั่น นั่น
14
นั่นล่างบนอีก28พุ่นบัด
โอ้ ยแฮงหลายไปอีกเนาะปู่
นี่แล้วก็สิบ่ให้หลายเพราะหยังเพราะว่าเรา คันบ่สำคัญบ่เราก็กันออกมาบ่สำคัญเราก็บ่เอากันมันจากใจแต่งหนังได้แต่ละเรื่องพู้นฝันแต่ละมื้อสิเอามาหาเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
อันนี้เราบ่ฝันนี่ จั่งอยู่ภูทอกนั่นนั่งภาวนาอยู่4ทุ่มนี่มัน โมกโกกขึ้นมาทางหน้าเราโลดเดะ แดงจึ่งครึ่งโมกโกกขึ้นมาเป็นคือจั่งไม้คาเพีย
อืม
เนี่ยนั่งอยู่ตักเรานี่โมกโกกขึ้นมาสะเดือดดงขึ้นมาซื้อรถ017ว่าซั่นโอ้ยออกมานี่171ถูกเบิดออกมายามใดก็ได้
อืม
บ่มีสิบ่ถูกนี่ขึ้นคือภาวนามันมานิมิตนี่
ครับผม
ซ้ำสิเลขล็อกขึ้นมาเฮ็ดคือจั่งสมพงษ์นี่ เฮาบ่ย้านดอกเจ้ามือ
ครับผม
เฮาบ่ย้าน
เว้าซื่อ มันก็สิมานั่นเนาะปู่กันสิได้ช่วงนั่งภาวนาแม่นบ่ปู่
เออได้เฮา
ตัวเลขก็ได้
เออมันได้ภาวนา
แต่ว่างวดนี้นี่ให้ว่ามั่นใจฝันต่องวดก็คือมั่นใจ
นี่มันเป็น โลกนี่มันเป็นโลกที่มันบ่เที่ยงบ่แน่บ่นอนดอกก็แล้วแต่มันสิเป็นไปแต่ว่าตามปกติมันก็มาจั่งซั้น
ครับ
ถ้ามันมาแล้วมันก็แม่นมันก็แม่นบ่แม่นมันก็บ่แม่นเท่านั้นล่ะ
ครับ
เอาจริงจังนำมันหยังบ่ได้ดอกแนวหมู่นี้มันบ่แม่นโลกนี่มันบ่เที่ยง
ครับ
แต่ย่างไปบ่ว่าสิล้มมันก็ล้มดอกคน ควายสี่ขามันก็ยังล้ม เราจะ 100% 1000% มันก็บ่ได้ดอกบางทีมันก็ผิดแปลกไปคือกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันก็ไปจั่งซั้น ให้ออกแท้ล่ะหา 100% 1000% มันก็เป็นไปบ่ได้มันเป็นโลกบ่เที่ยงโลกอันนี้
ครับ
แต่ว่าคันมันมาจั่งซั้นมันก็คือว่าหนึ่งมาแปลกมันเป็นเลข คันมาบ่ธรรมดามันบ่เป็นดอก อันนี้พอเรานิมิตต่องวดปั๊บแล้วก็ฝันว่าเขาเอาข้าวกล่องหนึ่งมาถวายได้เด้ข้าว ที่หนึ่งพู้นน่ะ เม็ดยาวๆหอมห่วยๆอยู่กำลังสิกินของหูเมีย
อืม
อืม
อันนี้บอกสมหวังไปซื้อแล้วเด้เลข เมื่อคืนฝันว่าเขาลาบเนื้อมาให้อย่างดีฟักมาอย่างดีสุกมาอย่างดีกำลังสิกิน หูเมีย
ครับ
นี่แสดงว่ามันเข้าแล้ว
เลขสองหางนี่แหล้วเนาะปู่เนาะ
เลขตัวนี้มันสิเข้าแล้วล่ะ
อ๋อบ่ถือว่าหลายดอกเลข
บ่ค่อยหลายดอก
บ่หลายดอก
อันนี้เนาะ
แต่ว่าก็
หนึ่ง
ถือว่าหลายอยู่ตามปกติหลวงตาบ่เคยบอกเลขหลายปานนี้
ครับ
บ่เกินคู่เดียว
บัด
สองคู่อย่างหลาย
บัดนี้กลับบ่ปู่บัดนี้บัดอันนี้คือถามปึกๆนี่ล่ะ
โอกาสสิกลับยากอยู่เด้อนี่ โอกาสสิกลับยาก
ถามแบบปึกๆนี่ล่ะ
โอกาสสิกลับก็ยากเพราะว่าเลขมาจั่งซี้
โอ้
โอกาสสิกลับยาก
คันมาตรงเลย15 17นี่
คันมาจั่งซี้นี่
มาเลยบ่ต้องกลับเป็น
โอกาสสิกลับยากแต่ว่ามันโลกนี้มันบ่เที่ยงอาจมันสิกลับ
โอ้
มันบ่เที่ยงโลกนี้มันบ่เที่ยง
เออเออ
นี่ล่ะไปถามเพิ่นติล่ะ
อืม
นี่ล่ะแต่ก่อนหลวงตาเคยบอก คันบอกว่าตัวนั้นล่ะตัวนั้นแล้วกันถามมาว่าล่างรึบน สงสัยล่างว่าซั่นออกบน
ครับ
<laughs> สังเกตความเว้าโลดคันถามว่าแนวนั้นว่าบนว่าซั่นเขาลอดออกล่างโลด
ครับ
ครับ
อืม
มันเป็นซั่น
นั่นนี่เห็นบ่เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้แล้วอันนี้กลับบ่น่าสิกลับเราก็ต้องกลับ
เออต้องกลับเออ
ต้องกลับบัดนี้
คันว่าเราบ่ให้กลับนี่ต้องกลับไว้
ต้องกลับไว้
เป็นว่า
คันเราว่าบ่ให้ซื้อล่างซื้อบนไว้นำ
นั่นเป็นซั่น
ซื้อบนซื้อล่างไว้พร้อม
บัดได้ออกมานั่น เขา